มาดูของแปลกกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
นะฮะมีของแปลกมาฝากต้นมะพร้าวนะฮะพอมันขึ้นหงิกงอไม่ปกติมันก็เป็นของแปลกแล้วล่ะ
อ่ะ ค่ะ
ก็ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเหมือนเศียรพญานาค
เออ
คุณผู้ชมไปดูเนี่ยมันขึ้นมามันก็เป็นอย่างเงี้ย คือมันก็มองได้ว่ามันก็คล้ายๆอะเนาะมันก็จะมีความเป็นงอนๆอะไรแบบนี้นะฮะมะพร้าวรูปร่างแปลกดูคล้ายกับเศียรพญานาคครับอยู่ที่บริเวณสวนหลังบ้านเลขที่75หมู่7ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพจังหวัดอ่างทองนะเป็นบ้านของนางวันนาอายุ55ปีนะฮะคุณผู้ชมคงจำได้แหละดีเจจ้าจ๋า
หืม คล้ายๆแหละ อ๋อค่ะค่ะ
ที่เขาเคยมีข่าวเขาไปลงไปรำอะไรนี่แหละนะฮะเมื่อวานมีชาวบ้าน 4-5 คนพร้อมกับดีเจจ้าจ๋าเขาไปทำพิธีรำบวงสรวงพญานาคไปทำพิธีบวงสรวงนะครับเพื่อขอโชคลาภพร้อมกับ ทั้งหยดน้ำตาเทียนใส่ขันน้ำมนต์นะก็เห็นเป็นเลข5เลข7เลข9ขึ้นมา ก็แล้วแต่คนจะไปจับคู่กันแล้วกันนะฮะดีเจจ้าจ๋าเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยก่อนเมื่อวานเนี่ย คืนก่อนเขาฝันเห็นงูตัวใหญ่2ตัว
ค่ะ
นะฮะเข้ามาในสวนเขาแล้วก็พ่นน้ำ ออกมาในอากาศนะก่อนจะเลื้อยหายไปในต้นมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ในฝันนะฮะพอตื่นมาเขาก็เดินเอ๊ะในสวนเรามีมะพร้าวหรือเปล่าไปดูซิว่าความฝันมันเป็นจริงไหม
อืมอืม
ดีเจจ้าจ๋าก็เดินมาในสวนก็ไปเจอต้นมะพร้าวแปลกต้นนั้นแหละที่คล้ายกับเศียรพญานาคนะฮะหลังทำพิธีเสร็จนะดีเจจ้าจ๋าเองก็มีการประทับร่างทรงพ่อปู่ภุชงค์นาคราชพร้อมกับชูนิ้วบอกให้เลขด้วยนะชาวบ้านที่ไปก็ตีกันเขาบอกว่ามี0กับ1เนี่ยเขาก็ชูนิ้วอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการเอาละกันนะครับ
อืม ยังอยู่ที่อ่างทอง เปลี่ยนอำเภอหน่อยไหมอำเภอแสวงหาค่ะจุดนี้นะคะก็คือมูลนิธิทะเลสาบเก้าแก้วขออภัยนะคะมูลนิธิทะเลสาบเก้ามังกรเขาเตรียมเปิดให้ประชาชนไปกราบไหว้ขอพรรูปปั้นเต่ามังกรขนาด
ครับ
นะจะมีพลอยรักษาโรคนะคะคุณด้วย
ใหญ่ กว้าง 9 สูง 12 เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอายุยืนสุขภาพดีนำไปสู่ความก้าวหน้าเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทอง
ข้างล่างนะคะ จะมีก้อนทอง
นางโสมสุดาหวังผู้ดูแลมูลนิธิบอกว่าเต่ามังกรเป็นสัตว์เทพค่ะมีพลังอำนาจที่ศรัทธาสูงสุดของกษัตริย์ราชวงศ์ถังและเป็นความเชื่อสืบทอดต่อกันมาของชาวจีนเป็นสัตว์มงคลนั่นแหละสรุปแล้วทางมูลนิธิเตรียมเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เริ่มเสาร์หน้านะคะ8 สิงหาคมค่ะ
ที่รัก นะจะมีพลอย
ต่อกันที่หนองบัวลำพูค่ะไปดูของแปลกกันหน่อยยังไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมโฟกัสผิดจุดโฟกัสไปที่จอมปลวกเลยไหนจอมปลวกล่ะ
รักษาโรคนะคะ
นี่ไง
นี่ไงจอมปลวกตรงนี้นะคะอยู่ที่สำนักสงฆ์หนองหินฮาวค่ะชาวบ้านบอกว่าเพิ่งจะก่อตัวช่วงก่อนพรรษาเองอ่ะสูงนะสูงนะแล้วงวดที่แล้วค่ะชาวบ้านมาส่องดูได้เลขพอได้เลขแล้วไปซื้อก็ได้ก็โดนสมใจนึกสมใจอยากกันไปคราวนี้กลับมาใหม่มาขอใหม่ค่ะนี่จุดธูปจุดเทียนแบบนี้นะคะแล้วชาวบ้านตั้งชื่อด้วยนะว่าจอมปลวกชื่อว่าย่าศรีปทุมมาเทวี
ครับ ครับ
ย่าศรีปทุมมาเทวีนี่จังหวะที่ชาวบ้านไปไหว้นะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยงวดนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะแต่จะโดนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้เลขที่ชาวบ้านเห็นนั่นก็คือ ออดออด
เลขที่ออก
574 นะคะแต่ว่าดวงใครดวงมันนะ
ใช่ครับนะไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยครับชาวบ้านเขาแห่ไปดูคางคก คุณผู้ชมก็คงจะเอ๊ะคางคกมันก็ธรรมดาธรรมดาแต่ดูลายมันสิฮะ
คางคกทำไมอ่ะ
มันลายมันแปลกๆสิ
ไหนอ่ะ
คือหลานชายของนายเอกลักษณ์เนี่ยนะฮะเขาอยู่บ้านเลขที่92นะอยู่ที่บ้านสันติสุขตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีก็พานายเอกลักษณ์เข้าไปดูแล้วก็ไปเจอก็เลยเอาไปเลี้ยงเอาไว้ครับนะคางคกตัวนี้มันขนาดเท่ากำปั้นมือคนนี่แหละนะฮะหัวมันมีสีแดงคล้ายกับปานแดงใต้ท้องมีลวดลายสีดำเป็นจุดๆคล้ายกับตัวเลขอ่ะหงายท้องดูซิอ่ะเพ่งดูซิหลายคนบอกหงายท้องดูหน่อยอยากเห็นเขาเห็นเลข 4กับเลข1เลข4กับเลข6ที่ท้องของคางคกก็เลยขอโชคจากคางคกไปซื้อลอตนั่นไงเห็นไหมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไปเจอเลขใต้ท้องคางคกแต่มันไม่เหมือนกับครั้งนี้
จับได้ด้วยเหรอ มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
มันเปลี่ยนครั้งที่แล้วคุณเอกลักษณ์เขาบอกว่าเขาเห็น53 ใต้ท้องคางคกเขาก็ไปซื้อเอาก็ถูกเลขท้าย2ตัวไงแล้วครั้งนี้ก็หงายท้องมันดูเอาเห็นเป็น4กับ1อีกอ่ะ
โอ้ยละ 53ไง ได้ไปสิ 4 กับ1
เอาเขาก็เลยบอกเออหรือคางคกจะเป็นคางคกแบบให้โชคให้ลาภเขาล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะ พิจารณาเอาละกันนะครับ